สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 02569 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ คุณได้รับวัตถุมงคลชิ้นใหม่ๆ มีเลข lot number นั่นแหละคือสื่อนำโชคของคุณ 51289 ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ช่วงนี้ถ้าคุณซ่อมรถหรือซ่อมโทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ที่คุณซ่อมอาจเป็นสื่อ 16028 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ หรือถ้าท่านใดมีบูชาพระราหู เลขล็อต เลขเหรียญ เลขเซียมซีจากพระราหูก็อาจเป็นสื่อ 18529 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน ดูแลคนสูงอายุในบ้าน อายุของคนสูงอายุในบ้านก็เป็นสื่อ 91467 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ คืออายุแม่ ท่านใดถ้าคุณแม่ยังอยู่ก็อายุปัจจุบัน หรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วก็อายุสุดท้ายของท่านเป็นสื่อ 37215 ท่านที่เกิดในวันพฤหัส เลขที่บ้าน เลขที่ที่ทำงาน เป็นสื่อ 21407 ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ อายุของคนที่คุณรักมากที่สุดก็เป็นสื่อ 61308 ท่านที่เกิดในวันเสาร์ เลขบัตรคิว รอหมอหรือรอรับยาเป็นสื่อ 20158